สวัสดีครับพี่น้อง ที่คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้คนครับ พอดีอาจารย์คมออกมาทุ่งนากับมานานี่แหละ ออกมาหยัง แม่บ้านครับ เพิ่นบอกว่า ข้อยสิออกไปซิดเบ็ด เจ้าออกไปแน่พะนะ เพิ่นสิมาตกเบ็ดตกปลาเนี่ยพี่น้องครับ อยู่สางนี่ละ หม่องเพิ่นปล่อยไว้นี่ละ เป็นหยังคือสิบอกคนออกไปนา สิไปซิดเบ็ดซื่อๆ คิดในใจมึงสิให้กูไปนั่งเฮียงข้างคือบักขาวท้องกาวนั่นบ่วะ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเหยื่อบ่เป็น ก็เลยมาผสมเหยื่อให้เพิ่นครับพี่น้องครับ มีขนมปังแล้วก็หัวอาหารแล้วก็ห้ำผสมไว้เพิ่น จักแล้วนึกว่าสิอยากให้เขามานั่งเฮียงข้างซิดเบ็ด ได้คันเบ็ดสักคันพร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนั่งเคียงตกปลา ปานเพ่งเพ่งมนต์รักลูกทุ่ง โอ้ย เฮ็ดนำบ่เป็นเด้อ <laughs> ต่างคนต่างเฒ่าแล้วอยู่ไผอยู่มันโลด เฮ็ดไว้เพิ่นแล้วล่ะพี่น้องครับ เอาครับ บัดที่นี่รู้สึกว่าฝนสิตกปอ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 กลงมาเลยพี่น้องเลย อยู่ในบ้านอาจารย์คมจักหาผ้าหาหยังไปขึงปกผักบงไม้ไว้ บัดที่นี่ฝนซาลงมาสิได้เข้าไปบ้านเด้ บัดที่นี่พี่น้องครับ สิได้เข้าไปบ้าน ถ้าฝนตกลงทับผ้าไปทับผักแห้งแต่สิมุนก็ฝนตกใส่ซ้ำเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> หันบ่บง โอ้ หันบงแล้ว หันบ่มุงมันกะบ่ได้พี่น้องครับ มันเหี่ยวครับ แดดฮ้อน มื้อนี้ฮ้อนหลาย ฮ้อนเหี่ยออก ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับ ฮ้อนห้วย เทิงฮ้อนเทิงเอาครับ ฮ้อนเป็นตาเห็ดละโงก เกิดอยู่เสาเถียงนาอีหลีเด้ มันฮ้อนหลาย พี่น้องเอ้ย อยู่ยากคักเนาะ โลกเฮา โลกมนุษย์เฮา เปลี่ยนไปคัก เปลี่ยนไปแน่ สมัยปู่ย่าตายาย โรคภัยไข้เจ็บบ่มีจังซี้ บ่มีจังซี้พี่น้องเอ้ย คันว่าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็อยากกินน้ำก็ไปพ้อสางเขาเจ้าขุดไว้ อยู่นำไฮ่นาก็ใบตอง ขนาดใบตองโลนใส่อยู่ก็กวาดใบตองออก กอบกิน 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 ก็บ่เป็นอีหยัง เห็ดตะพอเกิดอยู่ใต้ห่มไม้ห่มกระย่อมห่มสะแบงไปหา ได้มาเทละกะตาสองกะตาคุณจะมันหลายคักถึงเห็ดตะพอหนังเห็ดตะพอฝ่าย เอามากินก็บ่ได้คิดอีหยัง แซ่บ บ่ต้องย่านสารเคมี แต่จีบ ผู้เฒ่าผู้แก่ครับเป็นหยังเพิ่นอายุยืนก็เพราะว่ามันบ่มีโรคมีภัยอีกอย่างหนึ่งเพิ่น พากันกินสมุนไพรครับโดยบ่ฮู้โต บ่ได้ฮู้หรอกว่าสมุนไพรตัวนี้มันแก้หยังรักษาโรคหยังจังซั่นจังซี่ครับบ่รู้ แต่ว่าสังเกตจากงัวจากควาย งัวควายมันกินใบนี่ที่ มันกินแล้วมันบ่ตายว่ะเอามาซิมคือสีแซ่บเอามาซิมคือเป็นตากิน มากัดกินคือเป็นตากินก็ลองกินนะครับนี่แหละคือการกินสมุนไพรของคนดึกดำบรรพ์ครับสังเกตจากสัตว์มันกินก่อนเมื่อสัตว์มันกินแล้วว่าตาย ก็คือ นำเอามากินกับคนสมัยก่อนเป็นสันพี่น้อง แต่ว่าซุมื้อนี่จักอีหยังเป็นอีหยังเว้ยติ่งขิ้งแน่จักโรคนั่นโรคนี่ แต่จีเป็นบาดเป็นแผลพี่น้องเอ้ยครับ ย่างไปเหยียบแก้วเหยียบ ตะปูก็บ่เป็นอีหยัง ลางเทียแลนล่ม แขนเดินแขนบาดยำใบลำห่างครับ มาท่าก็เศร้า ซุมือเหยียบตะปูเบิ่งที่ละอีแม่ คำว่าได้ไปฉีดยาบาดทะยักโลดมันเป็นสั่นครับพี่น้องครับมีแต่แนว ยากตัวโลกมนุษย์ซุมือนี่ โรคภัยไข้เจ็บมันหลาย โรคภัยไข้เจ็บมันหลายไปไสมาไสกะลำบากลำบน จักสีบาจังใดเนาะพี่น้องเนาะ เกิดจากสารเคมีแน่เกิดจากแนวนั้นแนวนี้แน่คือจังเชื้อโรคโควิดนี่แหละครับ มันก็มีการสันนิษฐานกันหลายอย่าง ลางคนก็บอกว่า มันเป็นเชื้อโรคที่คนเฮ็ดขึ้นมา ลางคนก็บอกว่ามันเป็นเชื้อโรคมาตั้งแต่โดนแล้วละตั้งแต่สมัยก่อนก็มีคือกันเด้ โรคฮาเนี่ยพี่น้องครับฮานะ ไก่ตายฮาครับคำว่าตายหมดคอมันคือสีเศร้ามันเป็นสั้นนะครับ ลางคนก็ว่าเขาผลิตมามันคือจัง เป็นเชื้อของขีปนาวุธระเบิดปรมาณูประมาณนี้ครับครับว่า ยกตัวอย่างมันคล้ายๆกันลางคนวางสิ เขาว่ายิงลงมาตกบานย่างตึมลูกเดียวนี่ แตกออกมามีแต่เชื้อโรคเต็มอากลาก คนสูดอากาศเข้าไปเชื้อโรคเข้าไปในปากในหูดังครับ บัดที่นี่ก็ ติดกันง้อมแง้มบางคนก็คิดว่าสั่น สีหยังก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับ คันเฮากะเฮ็ดตามเขาเจ้าบอกนั่นละ ป้องกันไว้ ผู้ได้ฉีดวัคซีนแล้วกะอย่าเพิ่มดีใจ อย่าฟ้าวดีใจ มันว่าฉีดแล้วเฮาสิบ่มีโอกาสติดครับ เฮาฉีดแล้วเฮากะต้องระมัดระวังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เป็นห่วงสู่ผู้สู่คนครับ ลางเทื่อหั่นมันมีแต่โรคแต่ภัยหลาย ลางเทื่อ โอ้ย แล้วแต่แม่มันสิตาย มันก็คิดไปคิดมาเป็นสั่นตัว ลางคน <laughs> จักสิว่าจั่งใด มันคือนานมาแท้ล่ะ กลับเข้าบ้านก่อนซะเด้นี่ เจตนาเพิ่นแท้ๆ เพิ่นอยากให้เฮามาเฮ็ดเหยื่อให้พี่น้องครับ เฮ็ดเหยื่อให้ ผสมเหยื่อ เอาขนมปังซอยๆ ใส่หัวอาหารแล้วก็อิหยัง เอาห้ำใส่อีก ใส่น้ำไปหน่อย คั่นๆๆ เข้ากัน เข้ากันครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แปดตัวพี่น้อง คือบ่ปลดล่ะ โอ้ย
มาเซ็ดเบ็ดนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
เออ เอา เซ็ดโลด ปลาขาว ปลาตะเพียนพี่น้องครับ สานี่เลิกเด้อนี่ พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุคนครับ ความเจ็บอย่าสิได้ ความไข้อย่าสิมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆ ท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆ คน ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ